ช่วง Movie Guru Special สนับสุนโดย Santa Fe มาอยู่กันต่อนะครับกับบูบี้กูรูของเราในช่วงบูบี้กูรูสเปเชียลนะครับกับฟิริโอซาอะแมดแม็กซ์กากานั่นเองครับภาพยนตร์ที่ยังคงเป็นการกลับมานะครับกำกับการแสดงอีกครั้งนะครับกับจอร์จเมลเลอร์นั่นเองผู้ที่ให้กำเนิดภาพยนตร์ไตรภาคเรื่องแมดแม็กซ์นะครับอย่างแมดแม็กซ์ภาคแรกนะครับออกมาฉายในปี1979ภาคที่2นะครับกับแมดแม็กซ์ชูก็ฉายไปเมื่อปี1981นะครับส่วนแมดแม็กซ์บียอนตันเดอร์โดมนะครับก็ฉายไปเมื่อปี1985นั่นเองครับ หลังจากนั้นจอร์จเมลเลอร์นั้นก็หายตัวไปนานมากจนถึงสุดท้ายเขาดำริมาทำ Mad Max f ซ์ฟิวรีโรด ซึ่งภาพยนตร์เรื่องนั้นฉายในปี2015แล้วถ้าเราจำกันได้ตอนนั้นโอ้โหคือฮากันมากชาริสเทอรอนทอมฮาร์ดีถึงขั้นว่าหนังเรื่องนี้เข้าชิงออสการ์แล้วได้รางวัล6รางวัลอสการ์ด้วยกันยังเป็นหนังที่ทำรายได้สูงที่สุดในแฟรนไชส์ภาพยนตร์ชุด Mad Max ครับซึ่งภาพยนตร์เรื่อง Mad Max f u r y Ro a d เนี่ยนะครับนอกจากตัวละครอย่างพระเอกแล้วเนี่ยนะครับก็ยังมีตัวละครหลักที่โดดเด่นและก็น่าสนใจนะครับอย่างอ m p e r a t o r f u r i o s a นั่นเองนะครับที่แสดงโดยเชาริสเทอ โรชเลเลอร์เนี่ยนะครับเขาเคยให้สัมภาษณ์ว่าเขาตั้งใจเลยนะครับว่าอยากจะสร้างภาพยนตร์พรีโค e l เรื่องราวของเธอเนี่ยหลังจากที่สร้างภาพยนตร์เรื่อง Mad Max Fury Road ซึ่งตอนนี้เนี่ยนะครับเราก็มีสกูปพิเศษนะครับจากภาพยนตร์เรื่อง Furiosa A m อา Max s a g มามาฝากคุณผู้ชมกันแล้วในช่วง Movie Guru Special ของเราครับหากพูดถึงภาพยนตร์โลกดิสโทเปียหรือโลกที่อารยธรรมล่มสลายไร้ซึ่งกฎหมาย ผลงาน m a s t e r ตอร์ e พกับเส้นทางแห่งถนนโลก,กันที่ถูกขับเคลื่อนมาตั้งแต่ปี1979และกวาดรายได้ไปอย่างงดงามทุกภาคที่ออกฉายคงจะเป็นเรื่องไหนไปไม่ได้นอกจากแฟรนไชส์ภาพยนตร์ Mad Max ซึ่งมีต้นกำเนิดจากประเทศออสเตรเลียหลังจากห่างหายไป30ปีจอร์มิลเลอร์ได้กลับมาคุมพวงมาลัย ขับเคลื่อนจัก,กรวานอันเดือดพล่านของชายผู้ออกผจญภัยไปบนถนนโลก,กันสู่การระเบิดความมันอีกครั้งใน Mad Max Fury Road เมื่อ Max ได้ถูกจับตัวมายัางเมืองซิตาเดลและพบกับราชันโทรราชอย่าง m m o r t ์ n ท Joe รวมไปถึงการเข้าไปพัวพันและมีส่วนช่วยในแผนการของ f ิริโอซหญิงสาวที่ต้องการจะปลดแอกตัวเองและเดินทางกลับไปยังบ้านเกิดอุบัติเป็นมหากราบความมันครั้งใหม่ขึ้น ว h oh, a t a lovely d ี y และปี2024นี้พบกับความเดือดครั้งใหม่เมื่อตัวแม่ตัวมัมกลับลงสู่สนามเพื่อเล่าขานตำนานนักรบหญิงแห่งราชันทราราชก,กับเรื่องราวก่อนที่เธอจะพังอาจท้าทายอำนาจมืดใน Furiosa อัมแมทแม็กซก ศจิกายนปี2017ความหวังที่จะได้เห็นภาคต่อของภาพยนตร์มหากะาบถนนโลก,กันเกือบจะต้องฝันค้างเนื่องจากข้อพิพาทระหว่างบริษัทผู้สร้างของจอจมิลเลอร์กับค่ายวอร์เนอร์บราเดอร์สแต่ไม่นานผูกก้กำกับมิลเลอร์ก็ออกมายืนยันให้แฟนคลับใจชื้นด้วยการอัปเดตความคืบหน้าของโปรเจกต์ภาคต่อหนังบูรหัมซิงฐานอรกนี้และยัง,งแง้มให้เห็นถึงทิศทางของภาพยนตร์ที่ได้สร้างความฮือฮาให้กับเหล่าแฟนๆเป็นอย่างมากเมื่อได้รู้ว่าเรื่องราวที่จะถูกเล่าต่อไปในจักรวาล Mad Max จะเป็นการเล่าย้อนไปถึงอดีตของตัวละครอย่างฟิริโอซาโดยในฟิริโอซาอัมมัดแม็กซ์ซาก้าเราจะได้รับรู้เรื่องราวภูมิหลังของหญิงเล็กแห่งถนนโลกกนอย่างฟิริโอซาโดยคุณผู้ชมจะได้พบกับเหตุการณ์ภายหลังการล่มสลายของโลกเมื่อสังคมไร้ซึ่งกฎหมายและขาดแคลนทรัพ,พยากรในการดำรงชีวิตผู้คน เริ่มรวมกลุ่มตั้งแก๊งเพื่อแย่งชิงอำนาจและทรัพยากรต่างๆจุดพลิกผันครั้งใหญ่เกิดขึ้นเมื่อฟูริโอซาถูกแก๊งมอเตอร์ไซค์ไบค์เกอร์โฮล์ลักพาตัวนำโดยดิเมนทัสทราราชหนุ่มที่พร้อมจะกวาดทุกทรัพยากรที่ยังหลงเหลืออยู่ในโลกที่ล่มสลายให้มาอยู่ในครอบครองของตนจึงทําให้แมรี่โจเบซ่าแม่ของฟูริโอซาซึ่งเป็นหนึ่งในกลุ่มบูวัลลินีต้องแย่งชิงตัวเธอกลับมาซึ่งจะเป็นจุดเปลี่ยนสําคัญสู่การแก้แค้น หนึ่งความมันที่แฟนหนังเดนตายแห่งจักรวาลถนนโลก,กันตั้งหน้าตั้งตารอชมในภาพยนตร์นั่นคือการต่อสู้อันดุเดือดระหว่างสาวแกร่งอย่างฟิริโอซ่ากับทรราชจอมห้าวอย่างดีเมนชัสที่ซัดก,กันหน่วบผักกันได้เปรียบเสียเปรียบอย่างไม่มีใครยอมใคร ไม่ว่าจะเป็นทั้งบนรถซิ่งหรือมอเตอร์ไซค์ที่วาดลวดลายตามสไตล์บ้าดีเดือดเต็มสปีดรวมถึงการได้เห็นเธอใช้ปืนไรเฟิลติดลำกล้องที่เปรียบเสมือนอาวุธประจำตัวในภาค f u r y Road ยิงสู้กับ d e m e n ทัสที่พร้อมจะสวนกลับเธอด้วยเครื่องยิงจรวด RPG และอีกหนึ่งเหตุการณ์น่าจับตานั่นคือที่มาของการสูญเสียแขนของฟิริโอซาเหตุการณ์อะไรที่ทำให้เธอพลาดท่าจนกลายเป็นสาวเหล็กในภาค f u r y Road ต้องไปติดตามชม งานนี้รับประกันความระเบิดภูเขาเผากระท่อมอย่างแน่นอนเตรียมไฮไปให้สุดกับอีกหนึ่งความพีิกเกินต้านด้วยการประจันหน้ากันของสองทราราชอย่างดีเมนทัสกับรายชันทราราชอิมมอร์เทนโจที่ช่วงเวลานั้นเขายังหนุ่มแน่นพร้อมที่จะระเบิดพลังความโหดเพื่อแสดงให้เห็นถึงแสนยานุภาพของกองทัพที่เกรียงไกรทำให้แฟนหนังทุกคนจับตารอดูฉากที่สองทราราชจะดวลกันสุดมัน ปิดท้ายด้วยการที่เราจะได้พบเหตุการณ์สำคัญที่ทำให้ i m มมอร์เทนโจให้การยอมรับในตัว f ิริโอซในภาคนี้เตรียมพบกับความเดือดะลุไมายที่จะเปลี่ยนทุกถนนบนผืนทรายให้ลุกเป็นเพลิงโลกันหนึ่งวีรสตรีที่พร้อมจะฟาดทุกความแค้นแก่เหล่าทราราชที่พรากทุกอย่างไปจากเธอจำชื่อของเธอไว้ให้มั่นใน f ิริ o s a าอัมแมดแม็ซาก้ ผู้ชมายครับนั่นก็เป็นเรื่องราวของมูฟวี่กรูสเปเชียลในช่วงแรกกับภาพยนตร์เรื่อง Furiosa Mad Max Saga นะครับที่เรานำมาฝากกันเป็นไงบ้างครับคุณผู้ชมยังจุใจไม่พอต้องรอดูนกันนิดนึงนะครับมั่นใจเลยนะครับว่ายังไม่พอกันแน่นอนเลยทีเดียวครับเพราะว่าช่วงหน้าครับเรายังมีสกู๊ปพิเศษที่น่าสนใจนะครับของมูฟวี่กรูสเปเชียล Furiosa Mad Max Saga มาฝากคุณผู้ชมกันต่อนะครับหลังเบรกครับสับสนุนโดยซันตาเฟ สนับสนุนโดย c i n e m a g i c a เนรมิตโรงภาพยนตร์สู่บ้านคุณ Cinema at Home by Golden Duck Ace Digital Printing กลัไมาอยู่ด้วยกันในช่วงสุดท้ายของรายการ Movie Guru ของเรานะครับกับช่วง Movie Guru Special f u r i s s a Mad Max s a กซนั่นเองนะครับที่ต้องบอกเลยนะครับว่าเรื่องนี้นี่ยโหจัดเต็มฉากแอคชั่นสุดมันแบบอลังการไม่แพ้ภาพยนตร์ชุดหลักของ Mad Max กันแน่นอนเลยทีเดียวครับตัวเอกของเรื่องแน่นอนคือ Anya Taylor-Joy เขาเคยให้สัมภาษณ์นิย t โทเร็วๆนี้ว่าในหนังเรื่อง f ิ r i o s ซ a Mad m a ็ Sa กมีฉากหนึ่งที่มีความยาว15นาทีแต่ฉากนั้นเนี่ยใช้เวลาถ่ายทำถึง จ15วันแล้วเป็นฉากที่ขึ้นหัวข้อตีมเลยว่า Stairway to nowhere ในเวลาเดียวกันนั้นระหว่างการถ่ายทำซึ่งเป็นฉากที่มีความสำคัญอย่างยิ่งต่อตัวละครฟิเร็ลซาเพราะมันจะแสดงให้ผู้ชมภาพยนต์จะได้เห็นหนึ่งความกล้าหาญของเธอ ทักษะการต่อสู้ของเธอและในเวลาเดียวกันไว้พริปฏิพานของเธอด้วยเป็นฉากหนึ่งที่น่าดูมากๆแน่นอนเลยทีเดียวนะครับแต่ถ้าให้ดีเนี่ยต้องไปดูทั้งเรื่องแล้วไปดูในโรงภาพยนตร์กันด้วยนะครับรับรองว่าจะต้องประทับใจมากกว่านี้แน่นอนเลยทีเดียวนะครับและตอนนี้เนี่ยนะครับเราก็ได้เวลานะครับที่จะไปชมกู๊ปพิเศษกันต่อนะครับความน่าสนใจของฟรีเวลซาอาแมดแม็ก,มกซาก้าก,กันอีกครั้งในช่วงมูวี่กรุ๊ปสเปเชียลของเราครับ ในภาพยนตร์ Mad Max Fury Road ที่ออกฉายไปตั้งแต่ปี2015ตัวผู้กำกับ George Miller ได้ตั้งใจทิ้งปมเรื่องราวต่างๆมากมายเอาไว้ในภาพยนตร์ซึ่งยังไม่ได้ถูกนำเสนอและสำหรับเหตุการณ์ในภาคต่อล่าสุดนี้เรื่องราวของ f ิริโอซาได้ถูกหยิบขึ้นมาขยายต่อและผู้ที่มารับไม้ต่อจากนักแสดงคนปัจจุบันในภาค Fury Road อย่างชาลิสเทรอนนั่นคืออัญญาเทเลอร์จอยสารต่อปฐมบทแห่งจอมทัพหญิงของซิดเเดลในช่วงวัยสาว ที่ชีวิตของเธอถูกพรากจากครอบครัวและบ้านเกิดโดยเหล่าอันธพาลนักซิ่งฟิริโอซาจำเป็นต้องดิ้นรนเอาชีวิตรอดก็เกิดเป็นเรื่องราวต่างๆที่พบเจอบนเส้นทางสายฮาร์ริโหดซึ่งได้หล่อหลอมความแค้นในใจเธอเพื่อรอวันระเบิดทำลายล้างเหล่าทรราชที่พากทุกอย่างไปจากเธออีกหนึ่งตัวละครที่เปรียบเสมือนตัวร้ายหลักของเรื่องอย่างดีเมนชัสทรราชหนุ่มวัยห้าวหัวหน้าแก๊งมอเตอร์ไซค์ไบเกอร์ฮอร์ ผู้คอยออกลาตะเวนปล้นทรัพยากรจากแก๊งต่างๆซึ่งนับเป็นการพลิกบทบาทครั้งแรกของคริสเฮมส์เวิร์ดจากเทพเจ้าใส่ฟ้าทอมาสวมบทบาทตัวร้ายสุดเฟี้ยวที่เราจะได้เห็นเขาขีม่มอเตอร์ไซค์แดดแปลงคล้ายกับรถม้าศึก <Remember me. S 3> You crawled out of a pitiless grave deeper than hell. Only one thing's gonna do that for you. And not hope. Hate. No shame in hate. It's one of the great forces of nature. That wasn't hope, that was instinct. ซึ่งนอกจาก2ตัวละครหลักที่ถูกใส่เข้ามาในภาพยนตร์ฟิริโอซาแล้วเรายังจะได้เห็นนักแสดงมากความสามารถที่ตบเท้ากันเข้ามาเป็นนักแสดงสมทบซึ่งล้วนแต่มีบทบาทสําคัญไม่แพ้กันไม่ว่าจะเป็นราชันทรราชอิมมอร์เทนโจในช่วงเวลาที่เขายังคงเรืองอํานาจโดยได้ลักกี้ฮิวมารับบทบาทแทนฮิวจ์เคสเบิร์นที่เสียชีวิตไปในปี2020 หรือริกตัสอิรกตัลูกชายไซบิกส์ของ i m m o r t ์เทนโจที่ยังคงได้นาชานโ o n e s กลับมารับบทบาทเดิมและที่ขาดไม่ได้กับตัวละครสำคัญนั่นคือแม่ของ f ิริโอซาผู้มีนามว่าแมรี่โจเบ s a ารับบทโดยนักแสดงสาวมากความสามารถชา a r ลีเฟรเซอรหากพูดถึงสิ่งที่ทำให้ภาพยนตร์ชุดนี้กลายเป็นที่จดจำของทุกสายตานั่นคือการออกแบบตัวละครที่แทบจะสะดุดตาตั้งแต่แรกเห็น เมื่อโลกได้ล่มสลายลงจากสงครามนิวเคลียร์เศษผ้าและหนังสัตว์ต่างๆกลายมาเป็นเครื่องนุ่งห่มเพื่อประทังชีวิตจนกลายเป็นแฟชั่นวันสิ้นโลกที่ดูแปลกตาซึ่งยังคงได้เจนนี่บีแวนผู้ออกแบบเครื่องแต่งกายในภาคฟิ y ีโรดกลับมารับหน้าที่นี้อีกครั้งและที่ขาดไม่ได้จนเปรียบเสมือนลายเซ็นของเขาไปแล้วนั่นคือการใช้ CG ในภาพยนตร์ให้น้อยที่สุดเพื่อที่จะเสิร์ฟความสมจริงขั้นสุดแก่สายตาผู้ชม ไม่ว่าจะเป็นฉากการขับรถไล่ล่าที่เต็มไปด้วยมุมกล้องที่แปลกตาและตื่นเต้นเร้าใจซึ่งในภาคนี้จอชมิลเลอร์ก็ยังคงรักษาฟอร์มของเขาไว้อย่างไร้ที่ติโดยเฉพาะฉากไล่ล่าช่วงสุดท้ายของเรื่องที่จะมีความยาวกว่า15นาทีซึ่งใช้เวลาถ่ายทำกว่า78วันและใช้สตันกว่า200คน ซึ่งดักมิเชลผู้อำนวยการสร้างคู่ใจของพ่วงกับมิลเลอร์ได้เปิดเผยว่าฉากนี้ถือเป็นฉากสำคัญและมีผลอย่างยิ่งกับตัวละครฟิริโอซาเป็นอย่างมากทีมงานทุกคนทุ่มเทกับฉากนี้โดยเฉพาะกับตัวนักแสดงอัญญาเทเลอร์จอยผู้ไม่เคยมีประสบการณ์ในการขับรถมาก่อนได้ทุ่มเทและฝึกฝนตัวเองอย่างหนักเพื่อให้ได้อยู่บนหลังพ่วงมาลัยและขับรถในฉากนี้จริงๆจนทำให้กลายเป็นฉากแอคชั่นที่ยาวนานและทรงพลังที่สุดเท่าที่พวกเขาเคยสร้างมา เตรียมพบกับมหากาบภาพยนตร์ที่จะพาทุกคนเข้าไปสำรวจยังโลกที่ล่มสลายพร้อมกับสาวแกร่งตัวแม่ในแดนเถื่อนผู้ขับเคลื่อนทุกอย่างด้วยการแก้แค้นใน Furiosa A m a m m x x Saga สนับสนุนโดย c i n e m a า i c กเนรมิตโรงภาพยนตร์สู่บ้านคุณ Cinema at Home by Golden Duck Ace Digital Printing อนย่าเทเลจด์คริสเพนส์เวิร์ูริโอซา่ามาากาศมาดแม็กวันนี้ในรูปแบบ IMAX ็กซ์สกรีเน็กซ์โฟดีเอ็กซ์มเอ็กซ์โฟดีสิงมาร์สีเนสเตเดียมและในโรงภาพยนตร์